นี้เป็นยังไงบ้างครับรูปเกมทั้งหมดเลยในฐานะ
เอ่อจริงๆฟุตบอลวันนี้ถ้าถ้าในมุมของผมที่มองเนี่ยนะเกมออกมาเนี่ยผมนิดนึงคือผู้ตัดสินเนี่ยเอ่อการตัดสินใจเอ่อผิดพลาดเล็กน้อยก็เลยมันมันก็ก่อให้เกิดเอ่อเกมแรงขึ้นหน่อยแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามองแล้วมันถึงไม่ถึงกับหนักหนักเกินไป
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยในเอ่อผมดีใจอย่างว่าทีมทั้งสองทีมเนี่ยมีน้ำใจนักกีฬาดี
อืม
ถึงเอ่อไม่ถึงขนาดมีเรื่องมีราวหรือให้มันมากกว่านี้เนาะ
อืม
ผมว่าเอ่อเกมก็ออกมาในลักษณะที่มันเป็นเรื่องธรรมดากดดันของเอ่อกองเชียร์เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ ในฐานะเฮียกิมเป็นผู้ดูแลโปรแกรม
ครับ
นะครับของทีมมอเกษตรศาสตร์นี่จะยืนยันใช้กำแพงแสนจนจบหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้นะครับผมเอ่อได้คุยกับทางมอเกษตรศาสตร์แล้วปรากฏว่าเขายืนยันแล้วว่าจะใช้จนจบ ส่วนทางน็อตกรุงเทพเนี่ย
อืม
เราก็ได้เคลียร์กันจนถึงวินาทีสุดท้ายก็คือวันศุกร์ก็จะใช้แมตช์หน้าเนี่ยพอดีจริงๆแล้วเขาใช้ที่ชลบุรีวิทยาลัยพละชลบุรีพอดีวิทยาลัยพละชลบุรีเนี่ยอาทิตย์นี้เขาติด
อืม
ก็เลยหาสนามจนวินาทีสุดท้ายเนี่ยก็ไปใช้สนามเทพหัสดินกำลังประสานอยู่
อืม
ถ้าเทพไม่เออก็ต้องเนี่ยแหละอยู่ตรงนั้นนะไม่สนามเทพก็สองที่
สองที่นี้ อืม
แต่ว่าแมตช์ต่อไปเขาจะไปใช้ที่ชลบุรีแล้วครับเพราะว่าเขาได้คุยกับชลบุรีแล้วที่เหลือก็คงจะจบแล้วครับเรื่องเรื่องสนามแข่งขันทั้งสองทีมเพราะเราก็เห็นใจทั้งสองทีมนะเพราะว่าในกรุงเทพมีปัญหาเรื่องน้ำก็เลยเราก็เอ่อช่วยกันนะ
อืม
ให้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 เกมมันโอเคไปก็ผมก็อยากจะขอบคุณทั้งนอกกรุงเทพและมอเกษตรที่มีน้ำใจนักกีฬาจริงๆแล้วช่วย หาสนามจนได้จนในวินาทีสุดท้ายครับ
ก็แฟนคลับทั้งสองทีมก็ลุ้นสองสนามนี้เอา
อ่าครับครับ
นะครับ <laughs> ก็จะ ก็จะเป็นสองสนามนี้
ครับ
อ่ะฝากแฟนๆนะครับเหลืออีกสี่นัดสุดท้ายสำหรับรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ
เออผมดีใจนะเรื่องเรื่องแฟนแฟนคลับแต่ละที่แต่ละที่เพราะว่าปีนี้ทุกๆปีเนี่ยมันก็ดียิ่งขึ้นไปก็คือแฟนคลับก็จะเข้ามาส่วนใหญ่จะเต็มสนามเกือบทุกสนามนะครับ ทีนี้เนี่ยเออผมมองเป็นเรื่องสีสันเป็นเรื่องธรรมดาของของของฟุตบอลเกมที่มีแข่งขันกันสูงแล้วก็เอ่อในการแข่งขันครั้งนี้ เราก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องเอ่อผู้ควบคุมการแข่งขัน match commissioner และผู้ตัดสินไปด้วยและอย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อถ้าเกมทุกเกมเอ่อออกมา ดีมันก็จะภาพมันก็จะออกมาดีแต่วันนี้ผมถือว่าไม่ไม่รุนแรงเท่าที่ควรนะนะเพราะผมถือว่าเอ่อก็คุมกันได้จนวินาทีสุดท้ายครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ